สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 24 เมษายน 66 ค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง อันทุเรียนที่ปลูกไว้เนาะค่ะ พี่น้องทุเรียนที่เฮาปลูกใหม่ มื้ออันวันที่22นะพี่น้องกับมื้อวานนี่ ลมมันแห้งหลายเทิงลมเทิงฝนฝนน่ะบ่แห้งปานใดแต่ว่า ลมน่ะแห้งขนาดต้นกล้วยหักเบิดพี่น้อง แล้วก็ทุเรียนที่เฮาอัน ปลูกไว้นี่ก็ เฮากางสะแลนอย่างดีหั้นนะพี่น้อง อันมันหักโอ้มันพังมันอันนี้เบิดพี่น้อง แล้วก็มาหะต้นทุเรียนเฮาพร้อมเด้พี่น้องนี่ เป็นบาดเป็นแผลไป ก็เลยได้เอาออกหั้นนะพี่น้อง นี่อุตส่าห์เฮ็ดอย่างดีเลยเตรียมใหม่อยู่เป็นเดือน ได้เอาออกเบิดพี่น้อง ปลูกวังวันที่9หั่นมื้อนี้ก็วันที่อันน่ะ ได้ใส่ข้าวเดียวแล้วก็ได้เอาออก ลมพัด หลังต้นก็เหลือแต่อันนั้นมันพัดใบมันไปนะพี่น้อง เหลือแต่กลางก็มีลมแห้งขนาด ปลูกอยู่ทงหน้านี่อัน มันนั่นบ่มีแนวบังหั้นนะพี่น้อง อันเฮาปลูกอันจงคันแท้ไว้อยู่แต่ว่ามันก็อัน รอบบริเวณมันเป็นเดินเป็นอันนั้นนะพี่น้องเป็นที่โล่ง ลมมากอะ ก็เลยแห้งกว่าอยู่หม่องอันโคกหม่องอันนั้นว่าสันซาพี่น้อง นี่คือ อัน คอด้อยที่เฮาปลูกอยู่ทงนะพี่น้อง แต่ว่า มันผัดอยากปลูกเนาะพี่น้องเนาะมันอยากเปลี่ยนแปลง อันอยากอันลดพื้นที่เฮ็ดนามาปลูกหั้นนะพี่น้องก็อัน นั้นอยู่ดอก แต่ว่ามันสีอันด้อย กว่าเขาหั้นนะพี่น้อง ต้นนี้อัน ซ้ำเบิดพี่น้องใบมัน สิพาพี่น้องมาเบิ่ง หลายต้นอยู่ได้พี่น้องมันเป็นจังสิ มันถืออัน ลมไม้แห้งหั้นนะพี่น้อง ซ้ำเฮาสิได้มาเอาอันนั้นออก เอาสะแลนออกจากอันเพิ่นนะ อันนี้บ่แม่นว่าขาดน้ำได้พี่น้อง ใบมันซ้ำเบิด แล้วก็มันนั่นอันยกโคกสูงแน่นะพี่น้อง อันตัวปลูกเก่าอยู่ทั้งพุ่นนะพี่น้องอยู่ทั้งลุมพุ่น อันนั้นกะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง อีกคลิปหน้านะพี่น้อง นี่พาพี่น้องมาเบิ่งซุ่มปลูกใหม่ซะก่อน เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งอีกไฮ่หนึ่งเนาะพี่น้อง นี่มันเป็นไฮ่นา อันเอาสองไฮ่เป็นไฮ่หนึ่งตัวนี้ ตัวนี้นี่มันสิเป็นอันตะกี้มันเป็นสามไฮ่หั้นนะพี่น้อง แต่ว่าเฮามาเฮ็ดเป็นสองแล้วก็เลยมาเฮ็ดเป็นอันไฮ่เดียวบัดนี้ มาปลูก นี่ก็บอบช้ำคือกันพี่น้อง ถืกอันมาเติมอีกมื้อวานนี่ เทิงลมเทิงฝน ลมแฮงขนาด ซ้ำเบิดนี่พี่น้อง ซ้ำจากการอันโดนลมแล้วก็อันสิแม่นไม้แม่นสะแลนนี่นะ มันหะนะพี่น้อง เฮาก็อันจั่งอันทยอยเอาออกหน้าไม้นี่ ซุมนี่เฮาก็ปลูกได้อัน มันปลูกมาเรื่อยๆนะพี่น้อง มื้อละแถว ลางมื้อก็บ่ได้ปลูก อันกลางก็บ่ทันได้แล้ว ปลูกก็บ่ทันได้แล้ว มันก็อันเสี่ยงเติบอยู่นี่พี่น้องนี่ ไผสิปลูกก็อันนั้น ไตร่ตรองคักๆเด้อพี่น้อง อยู่ทุ่งนา คิดคักๆซะก่อน อันนี้อันเฮากะทำใจไว้แล้วล่ะ เพราะว่าเฮาอยากลองหั้นนะพี่น้อง นี่เหลืออยู่สามแถวบ่ทันได้ปลูกพี่น้อง ปลูกบ่ทันได้แล้ว พอดีอันไปกรุงเทพฯซะก่อน แล้วก็เฮาก็อันมาฮอด ก็ยังบ่ทันได้ปลูกอีก ผัดมาพ้อลมพ้อฝนนะพี่น้อง ให้มันอันดินหมาดๆซะก่อนจั่งสิปลูกสามแถวนั่นพี่น้อง มื้อนี้ก็มารายงานให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ติดตามรับชม ทุเรียนมือใหม่ปลูกใหม่ หวัดดีค่ะ